2เชียงใหม่ฝางครับผมท่านใดบ้างครับนอกจากท่าน291นราธิวาสและหาดใหญ่ท่านใดเอ่ย
ฟังก็ขึ้นความถี่อยู่ครับนี่251คิดไป545ได้ครับหรือว่า535ก็ได้
ผม153A004นะครับ
QSY ความถี่ไหนเอ่ย
โอเคครับเดี๋ยวผม standby รอครับ
ครับไปช่องไหนครับ ด้วยความขอบคุณครับสวัสดีครับท่านไหนด้วยนะเนี่ยคุณเดียนะ วันนี้ได้ยินเสียงผมอยู่หาดใหญ่ AS 15153 AS 004ครับ
QSY ช่องไหนเอ่ยเพื่อนสมาชิกทางใต้ครับจากฝางครับ
ให้ลงไปสัก560ได้ไหมครับไอ้570ก็ได้มั้งครับนะแป๊บหนึ่งใกล้ๆเนี้ย
รับทราบครับ570นะครับ27570นะครับ
ครับเชียงรายเพิ่งไปไหนนะผมขออนุญาตด้วยนะแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมานะแป๊บเดียวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝางเชียงใหม่ครับ153 RT 222ครับ153 RT 222เชียงใหม่ครับ153 RT 222เชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับเป็นRT 222ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ153 RT 222เชียงใหม่ครับผมสวัสดียามค่ำคืนครับเป็น153 TS 004นะครับ ท่าน004หรือเปล่าครับ ไปไหนซะแล้วเพื่อนสมาชิกทางใต้จากเชียงใหม่ครับหาดใหญ่เชียงใหม่ครับ
อยู่ครับอยู่ครับ เป็น153 AS 0004นะครับ
AS Alpha Stella 004ถูกต้อง
ถูกต้องครับยังไงก็ด้วยความยินดีที่ได้บอกคุณตันเป็นครั้งแรกนะคุณติดต่อทางนี้ได้ครั้งแรกเลยจริงๆครับเนี่ย
อยู่หาดใหญ่เหรอครับยินดีเช่นกันครับ เปิดเครื่องปุ๊บ CQ ปุ๊บก็รับสัญญาณได้เลยดีใจเป็นอย่างมากครับ
ครับผมอยู่หาดใหญ่อำเภอเมืองครับปีแล้วน้ำท่วมถึงหน้าอกเลย ทีนี้ยังไม่ท่วมนะ ถ้าอยู่ฝางอยู่ช่วงไหนครับ
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับเหนือสุดประเทศไทยชายแดนพม่าครับผม
ทราบเลยใช้เครื่องไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ใช้ FT100 ครับใช้ FT100 วันพรุ่งนี้ ไป ดูวิดีโอการออกอากาศได้ที่ 153 RT ได้เลยครับบันทึกไว้ตลอด
อ๋อรับทราบแล้วยังไงก็ด้วยความยินดีฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปดูอ่ะ แล้ว อยู่ฝางผมเคยขึ้นไปนะเมื่อ4-5-6 ปีที่แล้วขึ้นไปซื้อส้มอยู่ครับ
รับทราบรับทราบพ่อค้าผลไม้ถูกต้อง
ถูกต้องครับถูกต้องตอนนี้มาอยู่หาดใหญ่ได้5 ปีแล้วมั้งครับไม่ได้ขึ้นไปเลย
รับทราบครับรับทราบท่านมาด้วยเครื่องอะไรครับสัญญาณแรงดีมากเลย QIK5 ตลอดเลยครับ
FT 897นะครับ โมเดลโฟนนะครับ
รับทราบครับรับทราบของก็แรงจริงๆผมไปด้วย FT100 ครับสายอากาศ Half Wave ครับ
ขอทราบเลยแล้วขึ้นประจำไหมครับเนี่ยเป็นเอ็กโก้อะไรนะขออภัยที่วันนี้ไม่ได้จดที่กำลังจะจดนะครับ222นะครับ
เป็น153โรมิโอแทงโก้222ครับ
อ๋อครับผม รับทราบเลยรับทราบเลยอยู่ฝางหนาวยังครับเห็นได้ข่าว มีพี่อยู่ที่ฝางเมื่อวานติดต่อกันบอกว่าเริ่มอากาศเย็นๆแล้ว
รับทราบครับรับทราบหมอกเริ่มลงครับตอนเช้าหมอกเริ่มลงอากาศเริ่มจะ ลดลงเรื่อยๆนะครับอุณหภูมิเริ่มจะลดลงเรื่อยๆครับเตรียมเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวครับผม
ทราบเลยมันก็ ไปอยู่โหสุดยอดเลยต้องไปอยู่ประมาณสักเดือนกว่าเนี่ยมันต้องไปซื้อเครื่องทำน้ำร้อนอ่ะ
รับทราบรับทราบ 3,500 วัตต์เอาไม่อยู่ครับต้อง 4,500 วัตต์ขึ้นนะครับที่นี่ครับ
อ๋อทราบเลยผมซื้อมาที่ใช้แก๊สนะครับ
ถ้าใช้แก๊สก็หายห่วงเรื่องอุณหภูมิครับร้อนดีแรง
อ๋อแล้วท่านรับเมื่อกี้ท่านรับเชียงรายได้ไหมครับ
ว3ครับว3ครับ
เมื่อสักครู่นี้ท่านรับเชียงรายได้ไหมครับ
ไม่ได้นะใกล้ๆกันที่แมงบ้งถูกต้อง
ผมไม่ทราบท่านใดนะเมื่อกี้ไม่ได้ ถามคอสายอะครับ แต่ว่าผมรับได้ชัดเจนเลยอะ
รับทราบครับอากาศคงเปิดมากๆครับ เดี๋ยวยังไง QSY กับ555ก็ได้ครับจะได้คุยเพื่อนสมาชิกหลายๆสถานีเมื่อกี้ผมรับนราธิวาสได้ด้วยครับ
อ๋อรับทราบครับ QSY ครับ
QU 73นะครับยินดีมากๆครับที่ได้สนทนากับท่านครับ